สบายดีพี่น้องวันนี้สบายดีพี่น้องวันนี้สิพาพี่น้องไปเอาเพิ่งล้วพี่น้องหรือว่าไปตีเพิ่งนั่นเองเนาะตอนนี้เขาก็ได้เตรียมครบควันล้วพี่น้องเห็ดเห็ดคบควันกันแป๊บหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวเป็นยังไดเขัามาลุนไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะไปลุนกันว่าโัน้ำสีลายบ้าเนาะหรือว่าสิเป็นอะไรเอาไปลุนไปน้ำกันตอนนี้ขอเตรียมนี่กันแป๊บนึงพี่น้องโอเคเนาะตอนนี้ก็ได้มาห่อต้นแล้วเนาะมาห่อต้นแล้วเนาะนี่ นี่คือครบควันที่เราเตรียมมาเนาะพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเพิ่นสิเตรียมการขึ้นเลยพี่น้องแมไปไปรุ่นกันพี่น้องรุ่นกันเลยเนาะนี่เนาะพี่น้องซึ่งหางมันเอาอ่ะจีเน่โบเห็นพี่น้องเพราะว่ายเยอะหกขนาดเนาะโบเห็นพี่น้องเดี๋ยวเพามาเบิ่งตอนเอาลงมาพี่น้อง สบายดีพี่น้องตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาฮอตต้นเป็นทียมห้อยแล้วเนาะเอฟฮูต้นก็ค่อนข้างเชือกเนาะสีหกเนาะพี่น้องนี่ได้ขึ้นมาฮอดทางเพิ่งเป็นทียมห้อยแล้วพี่น้องนี่หัวน้ำหัวใหญ่เนาะแต่ว่าปิดตาเนาะพี่น้องตัวอ่อนก็ซึ่งถอดไปได้หลายรอบแล้วเนาะยังเหลือโบลายเนาะพี่น้องนี่แม่พี่น้องวูบวูบเลยพี่น้อง แม่ก็ค่อนข้างไล่นะพี่น้องไปเบินใกล้ๆกันพี่น้องฮึบนี่ๆๆเนาะว้าหัวน้ำปิดตาเนาะพี่น้อง bunny tay vào pita suối tón tón suối nga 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 ะเดี๋ยวขอตัดก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอตัดก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวไปรุ่นกันข้างล่างเนาะพี่น้องขอตัดก่อน มาพี่น้องลงมาเป็นทีมห้อยแล้วเนาะหังกะบกุกห้อยง่ายบันไดนนกเ,กนเนาะพี่น้องตัวอ่อนกะถือว่าอยากแก่แน่เนาะแต่ว่ากะพอดีกินพี่น้อกงกำลังเป็นนางเนาะตัวอ่อนนี่หัวน้ำพี่น้องชอบุชบชบุชบชบุบชวบชุบหัวน้ำปิดตาเนาะพี่น้องนี่หัวน้ำบุกง่ายบันไดเนาะแต่ว่าปิดตางามเนาะพี่น้องถือว่าสวยๆเลยพี่น้อง ถ้าใครสนใจก็สร้างได้เด้อพี่น้องเกสรบูมีพี่น้องลำพิ่งสดๆเลยได้ดิพี่น้องหางใหญ่เต็มพี่น้องเนาะสดๆเลยครับเตีมเดี๋ยวอะตักใส่ถุงก็ได้พี่น้องนี่